สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ นี่ก็เป็นดึกๆตอนดึกๆนะคะ น้องนกก็รู้สึกว่าหิวนะคะ ก็ได้เป็นเกลียเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเกี๊ยวไม่ใช่เกี๊ยว ไม่รู้ว่าเกี๊ยวหรือเปล่า คล้ายๆนะคะ เป็นชีสเนาะทอดชีสนะคะข้างในเป็นชีส <coughs> นี่นะคะ ก็ใส่กล่องมาแบบนี้ แล้วก็จะมีน้ำจิ้ม เป็นของร้าน ร้าน ชื่อร้านอะไร อ๋อเขียนว่าแซลมอนสติ๊กนั่นเอง หนูก็ลืม ของแซลมอนสติ๊กนะคะ ชื่อชื่อไม่ใช่ชื่อร้านนะ ไม่มีชื่อร้านบอกค่ะทุกคน หนูก็ลืมแล้วเพราะว่าสั่งใน ไลน์แมน นะคะ อุ๊ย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 สักครู่นะคะ นี่หนูก็แกะมาแล้วคือแบบหอมมากเลยอะ เห็นไหม นี่น่ากินมากเลย แล้วก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่หนูกินคือมันอร่อยมาก หนูก็เลยสั่งมาเพิ่มสั่งมากินบ่อยนะคะ ก็จะเป็นสาหร่ายนะคะโรยแล้วก็มีน้ำจิ้ม นี่เลย น้ำจิ้มเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะคะ เขียวอ่อนๆ มาเรามาคำแรกกันเลยนะคะ กลัวสาหร่ายหกเหลือเกินตอนนี้ สักนิดหนึ่งไหม กินสาหร่ายก่อนนะ อืม ติดแขวแล้วป่ะเนี่ยพี่น้อง อืม อ้าว ชิ้นแรกนะคะ คำแรก เราขออนุญาตใช้มือนะคะ เอาว่าฟินกว่า อืม มาคำแรกนะคะ อืม ยังไม่ได้จิ้ม อ๋อ อ้าปากค่ะ อืม อร่อยไหมเนื้อแซลมอนข้างใน <laughs> อืม ติดฟัน ถ้าเราติดฟันอ่ะ <laughs> ทุกคนขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ อืม อืม โอเคเนาะ ไม่เป็นไรนะคะ มันเป็นคือ มันคือสาหร่ายนะคะ คำที่สองนะคะ อืม จิ้ม อืม ฟินมากอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นทาง สูตรทางร้านเขานะคะ แต่ไม่กลิ่น มายองเนสด้วย นี่ อ่า คำที่สองนะคะ อ๋อ ข้างนอกมันจะคล้ายๆแบบปอเปี๊ยะเลยอะ น้ำจิ้มเขามันเหมือนเป็นแบบ รสบาซาไอรสวาซาบิ แต่อร่อย มีผักอันนี้ให้ด้วยนี่ หัวไชเท้านะคะ ไม่ใช่ผัก นี่ นิดนึง ไม่อ้วนก็ให้มันรู้ไปค่ะ กินดึกขนาดนี้ อืม อืม พัดลมก็ พัดผมด้วยนะคะตอนนี้ เอาไว้สักนิดนึง โอเค <laughs> นี่นะคะ มันจะไม่รวบผมตอน ก่อนนอน อย่าว่าหนูนะ ผมมัน อันนี้ ไอ้มาแล้วคำที่ คำต่อไปชิ้นต่อไปนะคะ อืม สาหร่าย ขอข้อสาหร่ายออกก่อน โอ้ย ไปสายแล้วล่ะพี่น้อง เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะ อืม หิวตาม หิวตามนกบ้างไหมเนาะ จิ้มนะคะ จิ้ม นี่คำต่อไปนะคะ เอานะคะ อืม แล้วแซลมอนข้างใน เห็นไหมล่ะ ฟินอ่ะ แล้วก็มีชีสด้วยอะค่ะ อืม อร่อย แต่ว่ายังไงก็ไม่สู้ส้มตำปูปลาร้า <laughs> อันนี้เป็นแบบว่า ทานเล่นอร่อยอร่อย แต่ถ้าแซ่บก็ต้องส้มตำปูปลาร้านะคะทุกคน แซ่บหลายเด้อ อืม อืม มันไม่กลิ่นวาซาบิจริงๆนะ มันเป็นสีออก เขียวเลย อืม หัวไชเท้าค่ะ หัวไชเท้า อืม อันนี้แครอท อีกหนึ่งคำนะคะ อีกหนึ่งคำ จะปิดคลิป แล้ว เดี๋ยว เอฟ ซี จะ ว่าน้องกินตอนดึกดึกหิวตามเลย ใช่ไหมคะ หิวตามนกบ้างไหมอ่ะ หรือว่านกหิวอยู่คนเดียว <laughs> อืม มาแล้วนะคะ อีกหนึ่งชิ้นนะคะ ชิ้นที่สาม ดูแซลมอนข้างในสิคะ มีชีสด้วยนะ อืม แซลมอนเขาแน่นมากเลยอ่ะ แล้วนี่เป็นคำสุดท้ายนะคะ ก่อนปิดคลิปนะคะ ยัง อ่า มา อือหือ อร่อยมาก โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ นี่ก็เป็น อาหารว่างเวลานกหิวๆตอนดึกๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้นกด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปของนกนะคะ ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นกก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย